สวัสดีครับ ผมหมอต้นนะครับ สัตวแพทย์ประจำเว็บไซต์ Dogilike นะครับ วันนี้ก็จะมีเคล็ดลับมาแนะนำเจ้าของถึงวิธีการเลือกซื้ออาหารสุนัขว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง เพื่อที่เจ้าของจะได้เลือกซื้ออาหารสุนัขได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเลือกซื้ออาหารสุนัข ก็คือส่วนผสมหรือวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตนะครับสำหรับอาหารสุนัขที่ดีต้องมาจากโปรตีน จากเนื้อสัตว์ที่มีคุณภาพและในปริมาณที่เหมาะสม อาทิเช่นเนื้อไก่ ซึ่งในสุนัขแต่ละช่วงวัยมีความต้องการโปรตีนที่แตกต่างกัน โดยในสุนัขที่โตเต็มวัยนั้น จะมีความต้องการโปรตีนไม่เกิน 30% Dry Matter โปรตีนนะครับ สำหรับสุนัขพันธุ์เล็กนะครับ ส่วนใหญ่คนมักจะเลี้ยงในบ้าน ด้วยไลฟ์สไตล์แล้วส่วนใหญ่มักทำกิจกรรมที่ไม่ต้องใช้พลังงานมากนัก ดังนั้นอาหารสำหรับสุนัขพันธุ์เล็ก จึงมีปริมาณไขมันและโปรตีนไม่สูงมาก เพื่อให้เขาไม่อ้วนง่ายครับ คาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งพลังงานสำคัญสำหรับสุนัขนะครับ โดยเป็นแหล่งพลังงานให้กับเซลล์ต่างๆ เช่น เซลล์สมอง เซลล์ระบบประสาท เพื่อให้ร่างกายทำงานได้อย่างปกติ คาร์โบไฮเดรตในอาหารสุนัขส่วนมากมาจากพืชและก็ธัญพืช อาทิเช่น ข้าว บีทพอล คาร์โบไฮเดรตถือเป็นส่วนประกอบสำคัญของอาหารเม็ด เนื่องจากทำให้อาหารเม็ดคงรูป กินง่าย ซึ่งจะช่วยในเรื่องขัดผิวฟันของสุนัข ลดการสะสมของคราบหินปูนด้วย หลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อบีทพอลที่หมอได้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ จริงๆแล้วบีทพอลคือพืชที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์และมีน้ำตาลต่ำ ซึ่งไฟเบอร์จากบีทพอลมีส่วนช่วยดูดซึมน้ำส่วนเกินออกจากลำไส้สุนัข ทำให้อุจจาระของสุนัขจับตัวเป็นก้อน ทั้งยังให้ลำไส้ทำงานได้เป็นปกติมากขึ้น นอกจากนี้บีทพอลยังประกอบไปด้วยพรีไบโอติก ซึ่งช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ ทำให้ระบบการย่อยอาหารของสุนัขดีขึ้นด้วยครับ นอกจากคุณภาพของวัตถุดิบที่นำมาผสมในอาหารของสุนัขแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่หมอจะแนะนำก็คือสุนัขแต่ละพันธุ์มีความต้องการที่แตกต่างกัน ดังนั้นการเลือกอาหารของสุนัขจึงต้องคำนึงถึงอายุขนาดและสายพันธุ์ของสุนัขด้วย อย่างในลูกสุนัขนั้นก็เป็นช่วงวัยที่กำลังเจริญเติบโต ดังนั้นความต้องการโปรตีนก็จะสูงกว่าสุนัขช่วงวัยอื่นๆ ซึ่งโปรตีนที่ดีก็จะมีส่วนช่วยในการพัฒนาร่างกายสมอง ทั้งยังช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับลูกสุนัขด้วย ส่วนสุนัขโตเต็มวัยพันธุ์กลางและพันธุ์ใหญ่ก็ต้องการสารอาหารที่สมดุลช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงเหมาะกับกิจกรรมที่จะทำในแต่ละวัน ส่วนสุนัขโตเต็มวัยสายพันธุ์เล็กก็จะมีกระเพาะที่เล็กและมีกิจกรรมไม่มากทำให้ใช้พลังงานน้อยกว่าสุนัขพันธุ์ใหญ่ ดังนั้นปริมาณจึงเป็นเรื่องสำคัญ เพราะถ้าหากให้ปริมาณมากเกินไป ก็จะทำให้สุนัขอ้วนง่าย เจ้าของสามารถเลือกดูปริมาณได้จากฉลากของผลิตภัณฑ์ สุนัขพันธุ์เล็ก มีฟันเล็กทำให้มีแรงบดเคี้ยวอาหารได้น้อย เม็ดอาหารของสุนัขจึงควรออกแบบให้เหมาะสมกับช่องปากของสุนัขด้วย ทุกคนก็คงจะได้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิควิธีการเลือกอาหารสุนัขแล้วนะครับ การเลือกอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่ดีในปริมาณที่เหมาะสมกับความต้องการของสุนัข จะช่วยทำให้ร่างกายสุนัขสมดุล มีระบบขับถ่ายทำงานดี ขนสวยเงางาม มีสุขภาพที่แข็งแรง และเมื่อสุนัขมีสุขภาพที่แข็งแรงดีแล้ว ก็จะส่งผลให้สุขภาพจิตใจดี มีความสุขในทุกวันครับ